กำลังนั่งทำอะไรอยู่อะอิง
อ๋อ เรากำลังนั่งดูเพจของเรียนอยู่นะสิ น่าสนใจมากเลย
งั้นเราขอดูด้วยได้ไหม
มาดูด้วยกันสิ นี่ดูสิ
หุยน่าสนใจจริงๆอะ
ลองเล่นดูสิ มีผักสวนครัวด้วย
พี่ๆเล่นอะไรกันเหรอคะ
อ๋อ พี่กำลังดูเพจใหม่ของโรงเรียนอยู่ค่ะ
มันคือเพจอะไรเหรอคะ
มานี่สิ พี่จะเล่าให้ฟัง เพจนี้เริ่มต้นขึ้นในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบกับครู นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางโรงเรียนทุกฝ่าย เพื่อเป็นช่องทางให้ความรู้และสร้างรายได้ค่ะ
อ๋อค่ะ เพจนี้มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรเหรอคะ
มีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อออกแบบและพัฒนานวัตกรรมเพจการเรียนรู้ M R Mini Shop สอง เพื่อส่งเสริมความรู้ทักษะและเจตคติที่ดีในการเรียนรู้แบบ Active Learning ของนักเรียนโรงเรียนวัดมโนรม
การออกแบบนวัตกรรมเพจการเรียนรู้ M R Mini Shop โดยใช้วงจรคุณภาพเดมมิงหรือ พี ดี ซี เอ ใช้รูปแบบการปฏิบัติการของมโนรมโมเดล โดยจัดทำเป็นหลักสูตรเพิ่มเติม ด้านทักษะอาชีพ ทั้งหมด เจ็ด ฐาน และนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการการเรียนการสอน
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วขั้นตอนการดำเนินงานมันเป็นยังไงเหรอคะ
ปะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูขั้นตอนการดำเนินงาน
ไปไปกันเลย ขั้นตอนการดำเนินงานด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ มีการประชุมวางแผนร่วมกันระหว่างคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร ครู และผู้มีส่วนร่วม
มีการออกแบบและสร้างเพจการเรียนรู้ M R Mini Shop เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้และจัดจำหน่ายผลงานของนักเรียน จากฐานการเรียนรู้ต่างๆ ในโรงเรียนและมีการเผยแพร่กิจกรรม เช่น กิจกรรมไลฟ์สด สอนทำขนมจากร้าน M R Bakery สอนปลูกผักจากสวนสานต่อที่พ่อทำ สอนเลี้ยงไก่ไข่ และสอนประดิษฐ์จากเศษวัสดุเหลือใช้ นักเรียนได้มีส่วนร่วมลงมือปฏิบัติจริง
จากการดำเนินกิจกรรมการสร้างเพจ เอ็ม อาร์ Mini Shop มีการวัดและประเมินผลสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน และเจตคติที่ดีในการเรียนรู้แบบ Active Learning
นำผลการประเมินมาวิเคราะห์ปรับปรุง แก้ไข พัฒนานวัตกรรมให้ดี และมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงการเผยแพร่ขยายผลสู่ชุมชน ผ่านช่องทางต่างๆ ต่อไปค่ะ
ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานมีอะไรบ้างคะ
ผลที่ได้กับนักเรียน นักเรียนได้พัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ จนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย จากการเรียนรู้และลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง และยังสามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียน ผลที่ได้กับครู ได้พัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และนำไปสู่การนำเสนอ ผลงานจนได้รับรางวัลต่างๆ ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาที่เป็นแบบอย่างในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
โรงเรียนได้ขยายผลและเผยแพร่นวัตกรรมเพจการเรียนรู้ เอ็ม อาร์ Mini Shop โดยมีการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อ ให้กับโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายหน่วยงานต่างๆ ผู้นำชุมชนรวมถึงผู้ปกครองของนักเรียนได้เข้ามาติดตามเพจการเรียนรู้ เอ็ม อาร์ Mini Shop โรงเรียนและหน่วยงานภายนอกได้เข้ามาศึกษาดูงาน เยี่ยมชม การดำเนินงานและกิจกรรมต่างๆ
เพื่อนำไปปรับใช้และพัฒนาให้เข้ากับบริบทของตนเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อ น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วมันเข้ายังไงเหรอคะ
อ๋อ เข้าไปที่ Facebook ค่ะ แล้วกดที่ช่องค้นหา แล้วพิมพ์คำว่า เอ็ม อาร์ Mini Shop ค่ะ แล้วเพจของเราก็จะเด้งขึ้นมาเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพจเราด้วยนะคะ